เอามาส่งให้ดิ
เอาตุ๊กตาก่อนนะเอาตุ๊กตามาก่อนนะ
น้องแจ้ไหมน้อง แม่ แม่ แม่
สวัสดีค่ะ <laughs> เรา
เอา
เราจังไหน
มาพี่ ไปไหนลูกมาหา อย่างคนพี่น้องเขามาก่อนแก มีความรู้สึกในลูกมาหาลูกมายาม
ขอบคุณครับ
รู้สึกดีอยู่สบายใจ
ดีอยู่
ฮักหลาย บ่ค่อยเห็นกันเด้อจ้ามีแต่อยู่ไกลกันก็มาหากัน เอาทางนั้น
เบาได้เบาเบาได้เบา ครับวันนี้เอาครับ วันนี้ลูกไม่เห็นยังไง ต้าวหยองไม่เห็นยังไงวันนี้
ลูกมาเบิ่งมาเฮ็ดบ้านให้ละจ้าเพราะว่า บ่มีหม้องอยู่หม้องเซาลูกมาเฮ็ดให้ดีใจหลายค่ะ เพราะว่า ก็บ่นึกว่าจะมีวันนี้ละจ้า
เจ้าหัวว่า แม่หัวว่า เงินทุกบาททุกสตางค์มาจากไส
เงิน สุบาทสุต่างก็มาจากพี่น้องมาจากแฟนคลับ หมูหยองติงลี่ ขอบคุณด้วยจ้าขอบคุณคุณมากๆเลยจ้า
ครับวันนี้แม่ก็ เป็นแม่ครับแม่เขียวครับ เป็นแม่ของ สี่พี่น้องนะครับผม สี่ชายนะครับ นี่ผมเป็นสาวอยู่ผู้เดียว อุ้ยรอแท้
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เอามีความรู้สึกใดที่ได้มายาม บ้านเจ้าของ
คิดฮอดครับ
บ่ได้มาจากเดือนแล้ว
เป็นเดือนสองเดือนแล้วมั้งตั้งแต่วันที่12
บ่
10 12ตั้งแต่มื้อมาผูกแขน
อ๋อ
สงกรานต์
เนาะ วันนี้ได้มาเฮ็ดหยังให้แม่
ทำครัวครับ
เฮ็ดครัว
เฮ็ดครัวแอ้มตีฝ้า กั้นห้องครับ
ไปพายางมาเบิ่งดู เฮ็ดหม้องใดแหน่
สำรวจเรียบร้อยนะครับก็มื้อนี้ก็ขอบคุณ
เดี๋ยวโอ้ยตลกดีให้คันนี้ยังอยู่ ไปพูด ย่างไปพูด ย่างไปพูดมันแก่ง
ไปย่างไปเลยค่ะ
ไป พี่ตาราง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  ตารางตาราง
ดีแค่โอกา ก็ได้เอานี่ไปไว้
ครับขอบคุณพี่น้องที่เขาเบิ่งครับฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับ ยังบ่ได้ เนี่ย เออล่ะแป๊บนึง ใส่เฮ็ดหม้องใด นี่ครับ อันนี้คือเป็นครัวของเรานะครับ แต่ว่ามันสิเป็นไม้แม่นบ่
แม่นแล้วก็คอกไก่
เป็นไม้คือ นี่เป็นไม้อันนั้นนะฮะไม้นั่น
แบบนั้นเลยครับ
ครับ คืออันนี้ที่ผมเฮ็ดไว้นะครับ ประมาณ3 ปีที่แล้ว ประมาณ ไม่3 ปีที่แล้วหรอก ปีกายนี่ครับ ผมเฮ็ดไว้ได้ส่ำนี้ครับให้น้องมาสานต่อครับน้องก็สิมาเฮ็ดครัวให้ครับ ทำครัวเป็นหน้าที่ของจองครับบัดนี้ครับ มันแดดจอง ใส่ขึ้นไปเทิง เฮ็ดครัวแล้วก็เฮ็ดห้องเจ้าของนำ นะครับ
นี่ครับ เฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับได้ ประมาณนี้ครับ
ทันได้เฮ็ดอยู่
ห้องน้ำเปิดประทุน
ห้องน้ำผมบ่ทุนครับอันนี้คือห้องน้ำเก่า
หลังคาใหม่
ใส่เข้าไป
หลังคาใหม่ของเธอ
<laughs> อันนี้คือห้องน้ำเก่าใช่ไหม ใส่ห้องเจ้าของเฮ็ดหม้องใดบัดนี้
แต่สิเอาตั้งแต่บ่
เอาตัวนี้
นี่
ผู้เอากว้างแท้
เอาแต่จังซี่แล้วเนาะ
เอาเป็นผู้ละครึ่งตัว ไอ้เอาข้างนี้ตัวข้าง
เอาก็สิไปเฮ็ดนครสวรรค์น่ะ
บ้า ครับนี่คือพื้นที่อันนี้มันคือเป็นรูปปวกครับ อันนี้คือเรือนครับ ครับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่แฟนคลับแฟนเพลงให้มานะครับ ทุกการออนไลน์มา ทุกสบาททุกสตางค์ครับก็มาเฮ็ดจนเจือครอบครัวมา เฮ็ด บ้านให้แม่พ่อครับผม นี่ครับแต่เก่ามันสิเป็น
คันแม่นเพิ่น
นี่อั่น
แม่นที่ข้างๆเพิ่นขายให้ก็สิเฮ็ดแอร์ เฮ็ดห้องน้อยๆเอาไว้รับแขกครับแล้วก็สิเฮ็ดหม้องจอดรถ
โอ้ยแขกหลายแท้น้อ
แม่งแพง
ใส่ ใส่
น่าจะมันสิได้ใช่ไหม
มา ครับนี่คือบรรยากาศ ในเรือนครับ
ต้นมะขามกกนี่กับเรือนหลังนั้นมันสิมีคลิปหนึ่งคลิปที่ผมเตะตะกร้อ
นี่ก็
ตั้งแต่เก่า แต่ก่อนมันสิมีหม้องนั่งเล่นอยู่ข้างล่างครับก็เลยย้ายครัวไปข้างล่างเวลาน้ำท่วมมันก็จะขึ้นมาฮอดพี้
ไปใช้บ้านนี่ นี่คือ ครัวครับครัวสำรอง นี่คือครัวสำรองนะครับ
ก็บ่มีหยังหลายครับ
มีแต่นี่คือเตาไฟครับครัวสำรอง ครับผม
นี่ก็เป็นเครื่องซักผ้าครั้งแรก
อีพ่ออยู่เรือนอยู่บ่ อ่ะ โอ้ยว่าข่อยมา
ด้วยบอกแล้ว
เอาว่างเลย
บอกว่าที่นี่มาบ้าน
ไปหาเราอยู่ ครับ
ไล่อ้ายไปนครสวรรค์แล้วบัดนี้
อันนี้งบจากล้านนี่ งบกี่ล้านครับ
ก็ไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ
งบได้ส่ำใด เฮ็ดได้ส่ำนั้นก็เอาส่ำนั้นไปก่อนครับก็ค่อยหาใหม่มาเฮ็ดต่อ
อ๋ออันนี้เฮ็ดไปก่อน ซ้ำซามี
แม่น
ครับเฮ็ดไปทีละเล็กทีละน้อย ครับผม
แต่ว่าข้างในมันก็สิบ่งามปานใดเพราะว่ามันเป็นเสาเก่ามันบ่ได้รื้อใหม่เฮ็ดครับ
ครับ เราก็อันนั้นตั่วเราก็เอาอิหยังเกาะเอา กระเบื้องไหมต่อขึ้นต่อขึ้นเป็น สีนั้นสีนี้ เฮ็ดได้อยู่เดะล่ะ ครับอันนี้คือน้องก็สิเฮ็ดต่อครับต่อไปก็สิติดฝ้า ติดฝ้าปูกระเบื้องครับ แล้วก็ทาสีใหม่ครับแล้วเพิ่นก็สิเฮ็ดห้องเพิ่นอยู่นี่ เฮ็ดห้องเพิ่นติดแอร์ แล้วก็เฮ็ด
ติดแอร์ห้าตัว
ติดหยังหลายแท้บัดนี้ ค่าไฟบ่เดือนละแสนบ่ โอ้แปลก อันนี้คือบุ่งนะครับ
บุ๋ม
อันนี้คือบุ่งครับ บ้านคนน้อยนะครับ มันคือแจเรือน
หม้องนี้ล่ะหม้องใดหม้องที่แบบ แม่ยามฝันว่าก็สิมีแบบ ในความฝันก็สิมีผีแบบอยู่หม้องนี้หลายครับผมแบบยามมื้อแลงมาแม่ก็สินอนอยู่เทิงหัวมันก็สิได้ยินแบบเสียงย่างครับเสียงย่างเสียงเว้ากัน เสียงคนโสกันล่ะครับ
แม่นบ่
แม่น มื้อนั้นเดะมื้อได้ยินไปอยู่นี่
เสียงคนโสกันตั่วนะ เสียงผู้ชายตั่วนั้น
บ่แม่น
ครับผม ก็พากันเฮ็ดไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ช่วยกันครับ เฮ็ดช่วยกัน ส่ำซา หาได้ส่ำซามีครับก็ เฮ็ดให้มันแล้วมันทั่วครับ เพื่อพ่อแม่สบายใจสำบาย บ่ลำบาก นี่ครับ
แบบให้อยู่แบบบ่ต้องเกรงใจว่าหลังคาสิเปิดอิหยังสิปลิวไปยามฝนตกลมมาจั่งซี้ครับ
หลังเก่าเดะหลังเก่าเป็นใด ยามฝนตกเป็นใด
แล่นหาคุว่าซั้น
หวาอะไรมาหยัง
หลังสังกะสีอั่น อิหยังเกาะ
หลังสิเปิด
เป็นปล่อง
เอาขี้ตะเมติดไว้
แม่น แต่ก่อนอยู่นำยายยายเพิ่นก็สิไปหาซื้อหมากฝรั่งมาให้เคี้ยวครับเคี้ยวแล้วก็
ตาหยังตานกแก้ว <laughs>
อันเนี้ยแล้วก็ติด ด้ามไม้กวาดติดด้ามไม้กวาดแล้วก็ เด้ขึ้นไปแปะ
ไปอยู่อยู่บัดนี้
อยู่
หวาอยู่คิงนิ่งติแข็งจั่งซี้ติบัดนี้ แหมคือจั่งนักธุรกิจแท้บัดนี้ <laughs> วางแผนเรือนติ ครับมื้อนี้เราก็ได้ มาทำแปลง <laughs> มาวางแผนครับว่าตกใส่หน้าเด้อ ครับเฮ็ดไปคันน้องมาอยู่ผมก็สิอยู่ครับ ผมก็สิมาอยู่ห้องน้องนี่ล่ะห้องเฮ็ดไว้ผมนั่นล่ะครับ ผมบ่ไปไสดอก อยู่นำมันนี่ล่ะ
มาเบิ่งในเรือนครับ
แกงพ่อกัน นี่คือในบ้านนะครับ อันนี้คือ ขางเฮียนเฮานะครับ เดี๋ยว ใครนะ ใครนะ
เออเนี่ยก็
กินแล้วก็นอน
บ่แม่น
อ่ะ
เวลาไปงานเขาเอิ้นไอ้ที่ไปสุด costume นี่คือ costume ครับ
เขา
costume ครับ costume ผู้งานครับเสื้อผ้าก็รู้จักอันนี้ผม
ใครนี่ งมนอนอยู่สินี่
คือบ่ตัดคือบ่ตัดลง
อะ เออ
ตัดให้มันโป่ง
ยังวันนี้
นั่นแหละ
ยังวันนี้
ตัดแล้วมันก็โป่ง
ยัง
ก็ได้เก็บกิน
อุ้ยอุ้ย
อันนั้นได้นะ
ลบผม ลบผมไม่ยังวันนี้
ยอดบางอือนะแม่
ลบผมไม่ยัง
ยอดบางอือ
ลบผมโอ้โห
เขาก็เด็ก
โอ้ย คนงามรับนอนเลย
โอ้พอกินแล้วก็นอนเลยนี่
โอ้อิ่มแล้ว
เออ พอบ่ฮ้อนป่ะครับ
บ่มีพัดลมอยู่ พวกกี่พันที่เจ้าของบ้านเพิ่นดอก
เออ
โอ้ธุรกิจใหญ่นะ
ธุรกิจ
เออ
หลังว่างธุรกิจอยู่นี่นะ
เออ
นี่ก็สิเป็นรูปกับรางวัลครับ บ้างครับ
นี่คือ
ยังเลี้ยงลูกว่ะ รางวัลอยู่ไสเออ
ครับ
เงี้ยเงี้ยเรื่องที่มีกับหลังติ
แม่นครับ
เออเก่งจัง รางวัลยังไง เขาเจะบ่มีของไว้เขาจะมาฝากไว้ติ
อันนี้เป็นรางวัลนักวอลเลย์ม.3ครับ
โอ
อ๋อของโรง้เรียนคนหรือเราเอาของโรงเรียนมาไว้เฮือน
บอ
เอาตัวเขาเจ้าก็ต้องไว้โรงเรียนตัววอลเลย์ของอันของส่วนรวมแหมสิมาไว้เฮือนเจ้าของจั่งใด
บ่รู้ครับผมบอกว่าเดี๋ยวพูดกับว่าถามมาต้องออกกลับไปผมไม่มาเลย
โอ้แสดงว่าผู้นับบ่ได้ถ้วยอยู่โรงเรียนมันหลายก็เลยลืมว่าถ้วยของแข่งขันรอบนั้นไปไสอันนี้อันเป็นอันนี้ครับอันนี้ตามที่สอบถามยายกับแม่มันคือนี่คือรางวัลในการ เลาะ
แม่นครับบ่แม่นอันนี้ของพ่อครับ
ชนะเลิศ ฮะ
รางวัลในการรอชนะเลิศ
เลาะชนะเลิศนะคือเพิ่นเลยให้ว่าให้เป็นรางวัลหมวกกันน็อกมาครับหมวกกันน็อก
บ่แม่นครับ
อย่าเถียงพ่อพ่อถามมาแล้ว
ของพ่อฤทธิ์ครับ
บ่แม่น
ตอนนั้นผมบ่ทันละมีครับ
โอ้นี่ล่ะมีแล้วเนี่ยเพิ่นมอบให้แล้ว
บ่แม่น
ยังไง เคยยังล่ะครับ อ๋อลูกแก้วไฟไปเสียว่ามันได้รางวัลนี่
ครับอันนี้คือพ่อกับผู้พามายามบ้านนะครับ
โอ้ยไว้เฮ็ดมองไว้พอนอนแง้มผ้ามาส่ง
อยากไปใช้
เพราะว่าของเพิ่นสิอยู่ข้างหลัง หม้องนี้ไว้แต่ห้องนะผู้ใดมาก็สั่งให้นอนหม้องนี้
บ่แม่น
ให้นอนหม้องนี้เพราะว่าแม่เขียวสิกั้นเอาแค่ห้องเดียวก่อนว่าซั่น กั้นเอาห้องเดียวก่อน ว่า แม่งกั้นห้องแล้วตู้ไปไว้ไสน้อบัดนี้ ตู้สิมาไว้
บ่แม่นครับแม่ว่าอันนี้ก็สิปล่อยให้มันโล่งไว้ก่อนแต่ว่าก็สิแอ้มแต่ห้องผมห้องเดียว
โอ้ ต้องแอบห้องเจ้าของซะ ย่ำพี่น้องเขามาหลายเด้
แจ้งว่ามันอยู่ก่อนจั่งแอ้ม
ถ่ายเพิ่นเสียก่อนเพิ่นให้แอม
โอ้ บ่ยังล่ะก็พ่อแม่กับเพิ่นมีห้องส่วนตัวนี่ล่ะเนาะยายเราสินั่งนอนข้างนอกก็บ่เป็นหยังแต่พ่อแม่ก็มีห้องส่วนตัวแหน่ จักหน่อยน้องก็สิใหญ่ขึ้นมาอีก แอมจักห้องหนึ่งซะนั่น ยามพี่น้องเฮาไปเฮามาพ่อแม่ก็สิบ่ได้แล่นดีแต่งหน้าแต่งตา
คนเหลียวเข้ามาเห็นเบิด
บ่ต้องรีบแต่งตัวจักหน่อยก็สิเป็นบุญเด้บัดนี้ นั่นก็จะไว้เผาปงเผาป่าอีกเผาป่าพี่น้องครับ
หยอง
ยังไงลูก
ไม่ชิน
สอดเลยว่ะ
ผู้ใดเอามามื้อนี้
ของข่อยแล้วน่ะ
นั่นนี่เขาจำรีบแล้วนี่ มากินข้าวครับ <laughs> โอ้ไม่ยอง โอ้ดึงออกเลย <laughs> อุ้ย อุ้ยเลือดออกเลย นี่ลองกินฟันไป นี่มันแบบบาดพยัก บาดพยักคักๆนี่ สียาไป นี่ไง
เอาของยองบ่หรือว่าของน้อง
ของยอง ก็ขอยยังเป็นเด็กน้อย ยังก็ <laughs> ปากคือแหลงแท้
แดง
นี่คือนางทองใสศรีวงออนครับ โอนารัตน์นะครับ พ่ออย่ามองให้ร้านนะครับ
ถ้าให้หลานละโคฮักโคเก้งละ เบิดสามขวด รู้ว่ากันรู้
เสียงดังยัง ครับ
เอาของย่อด้วยนะของย่อด้วย ของย่อ
บ่เอาบาดนี้
ของน้องอยู่ใส่ พี่ได้ของน้องพี่
นี่อรัญญาเจ้าของ
ทำหลัง
เรื่องของน้อง
รางวัลผู้บ่าวเลาะ <laughs> นี่ครับคือรางวัลผู้บ่าวเลาะครับ
เนี่ยเห็นว่าคนสนใจรางวัลที่พ่อเสนอเนี่ยนี่ ครับจริงๆแล้ว ได้หลายใบครับจริงๆแล้วก็ ได้ตั้งแต่ ขนาดยุวัดก็ยังได้ครับรางวัลรออันยุวัดก็ยังได้เดี๋ยวเมื่อไรไปวัดอีกของเกี่ยวรางวัลยุวัดให้เบิ่งว่ารางวัลเลาะยุวัดอัน ชนะเลิศแล้วมื้อนี้มาก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่าพอลิบอกความจริงให้ฟังแล้วว่าเป็นไรลูกเอาอะไร อยากอะไรนะ อยากอะไรลูกอยากได้อะไรนะอยากได้อะไรอยากได้อะไร อยากได้อะไร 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 เอานี่ตัวนึงเนี่ยเอามีตัวนึงเอาเนี่ยลูก เอาเลยโอ้ยพ่อเย็บให้น้องเนี่ย
อันนั้นโกรธว่าท่านอีกบ่ได้
ส่งบังขาด
เพราะงั้นมองโจ๊กมันติน่ะนี่ดิ
คนโจกเนี่ย
โอ้ยมักโจ๊กมักแง่ลูก
เดี๋ยวสยิบไว้อยู่ดอก
อันนี้ ขอเด้อ
แง่จะมาใส่ขาด ของใครลูกของใครนี่
บ่ให้
ของใคร
ของย่อตัว
ของใครนี่ ของใครก่อน ของใครก่อน
ของย่อ
ของใครครับของใครครับของใครครับ
นมบ่มี
ของใครครับ ของใครครับ
นมหมดบ่
ไปสาวสีป่ะ เอ้ยหมามัมจะใส่หมามัมมาแล้วหมามัมมาแล้ว โอ้ยแม่โคผู้ใดน่ะแม่ ไปจกดินไปแม่โคน่ะ
นมหน่อยหมดเลย
อ๋อหักได้บัดนี้ โอ้แปลก
ได้คันไหมล่ะเนาะ
นมหน่อยหมด
ไปไหมไปไหมไปไหม
เราก็ซื้อนมอยู่
โอ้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 
ยังอันเตะ
นั่นของมัน ได้ของมัน
อยากมามั่มแม่
โอ้ยไปนอนเลยไปนอนแม่เขาอยากนอนน่ะจะให้ได้ ไปของมันของมัน